สวัสดีครับ กลับมาติดตามสภาวะอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 กับผมนายธนัทธนาบูรณ์ สำหรับลักษณะอากาศในบ้านเราวันนี้นะครับ มาเริ่มกันที่อากาศผิวพื้นกันก่อน ก็จะเห็นได้ว่ามี บริเวณพายุดิเปรสชันเตียนมูนะครับที่ตอนนี้สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรา ซึ่งลักษณะดังกล่าวก็ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราในระยะนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองปกคลุมอยู่นะครับ โดยฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ก็ให้ไว้ที่70%ของพื้นที่ โดยจังหวัดที่เน้นนะครับได้จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ร้อยเอ็ด ส่วนลมนะครับในระยะนี้ก็ลมแปรปรวนความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการคาดหมายอุณหภูมิในระยะนี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ในช่วง 26-29 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 22-24 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับในระยะนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ ผมก็ขอให้พ่อพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ แล้วกลับมาติดตามสภาวะอากาศกันอีกครั้งในช่วงบ่ายสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน